สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่หงส์ยังไม่หยุดล่าเล็งปาหน้าผีแดงฉกเดอะเมชชีนแอนเดอร์ซอน50 ล้านปอนด์เสริมโหดแดนกลางยุคสล็อตแชมป์แล้วไงลิเวอร์พูลยังหิวแม้เพิ่งคว้าแชมป์ลีกแต่หงส์แดงเดินหน้าเสริมทัพต่อเนื่องนะครับเดล็อกเป้าแอนเดอร์ซอนมิดฟิลด์พันดุของอัตแลนตาแม้จะเพิ่งผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยล่าสุดมาครอบครองได้อย่างยิ่งใหญ่นะครับแต่หงส์แดงลิเวอร์พูลภายใต้การกุมเมืองของอาร์เนอ สล็อตและการบริหารงานของ FSG ยังคงเดินหน้าวางแผนความสูงความแข็งแกร่งสำหรับอนาคตอย่างไม่หยุดยั้งหลังจากชกวงการด้วยการอำลาทีมของเทนต์อเล็กซานโนไปเรอัลมาดริดและเพิ่งเปิดตัวแข้งใหม่อย่างเจมี่ฟิมปงกำลังปิดเดียวฟลอเรียนเวียตและมิลอสเคอร์เกตล่าสุดมีข่าวสุดสะเทือนว่าหงส์แดงเตรียมโดดเข้าร่วมวงไล่ล่าตัวแอนเดอร์ซอนมิดฟิลด์จอมแกร่งของอัตแลนตาและพร้อมที่จะปาดหน้าแมนยูคู่แค้นแสนรัก กิมมี่สปอร์ตนะครับสื่อกีฬาชื่อดังรายงานมาว่าลิเวอร์พูลแสดงความสนใจอย่างจริงจังในตัวกองกลางชาวบราซิเลียนในวัย 25 ปีผู้นี้ซึ่งโชว์ฟอร์มที่เป็นเครื่องจักรในแดนกลางที่พาทีมอัตแลนตาสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ยูโรปาลีกด้วยการโค่นไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในนัดชิงชนะเลิศเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แม้จะมีค่าตัวประเมินอยู่ที่ 50 ล้านปอนด์แต่ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่น่าสนใจสำหรับทีมที่ต้องการท้าทายทุกแชมป์การเข้ามาของแอนเดอร์ซอนจะเข้ามาเติมเต็มในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับของไรอันกาปินแบกที่ต้องการผู้ช่วยสไตล์การเล่นอันดุดันของแอนเดอร์ซอนแข็งแกร่งและมีพลังในการเข้าปะทะตัดบอลเก่งและขับเคลื่อนเกมดีๆทำให้หลายฝ่ายมองว่าเขาคือฟามิโยคนใหม่ที่อาร์เนอร์ สล็อตกำลังมองหาโดยสถิติจากเป๊แฟนยืนยันถึงคุณภาพรอบด้านของเขาทั้งการจ่ายบอลแบบทะลุทะลวงโดยติดท็อป 12% ของมิดฟิลด์ใน 5 ลีกใหญ่ของยุโรปและแย่งบอลกลับคืนมาที่ยอดเยี่ยมโดยท็อป 19% จนนักข่าวอย่างคาร์โล กากาเนเช่ขนานนามเขาว่าเป็นเครื่องจักรสังหาร The Machine ในแดนกลางการที่ลิเวอร์พูลนะครับสามารถปิดดีลสำคัญอื่นๆไปได้มากแล้วทำให้พวกเขามีอิสระในการมองหาดีลพิเศษและอันเดอร์ซอนก็คือไอซิ่งบนเค้กที่จะเข้ามาเพิ่มความสมบูรณ์แบบและความหลากหลายทางเทคนิคให้กับทีมของอาร์เนอร์ สล็อตและที่สำคัญการกระชากตัวเดอะแมชชีนมาร่วมทัพยังถือเป็นการดับฝันและขัดขวางแผนการสร้างทีมของแมนยูไปในตัวอีกด้วย ตลาดซัมเมอร์นี้ของหงส์แดงดุเดือดจนหยดสุดท้ายจริงๆนะฮะ ไม่ใช่แค่โชคช่วยสล็อตปฏิวัติลิเวอร์พูลสถิติชี้ชัดลดเจ็บ 64% เบื้องหลังพังงาดแชมป์ลีกหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับพลิกนรกจากปัญหาอาการบาดเจ็บที่เคยรุมเร้าในฤดูกาลแรกภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์ สล็อตสถิติบ่งชี้ชัดเจนว่าจำนวนเกมที่นักเตะพลาดการลงสนามเนื่องจากอาการบาดเจ็บลดลงอย่างน่าทึ่งถึง 64.3% เมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อฤดูกาลก่อน และตัวเลขมหัศจรรย์นี้ถูกยกให้เป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญที่ส่งผลให้ทีมพังงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้มาครอบครอง ได้อย่างยิ่งใหญ่นะครับ เมื่อเราย้อนกลับไปดูในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปลิเวอร์พูลต้องเผชิญกับวิกฤตนักเตะบาดเจ็บเล่นงานอย่างหนักหน่วง มีผู้เล่นถึง 22 รายที่พลาดการลงสนาม รวมเป็นจำนวนเกมที่หายไปถึง 362 เกม ส่งผลกระทบต่อผลงานของทีมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เพียงฤดูกาลแรกที่อาร์เนอ สล็อตและทีมงานเข้ามาดูแลสถานการณ์ก็พลิกผันไปในทิศทางที่ตรงกันข้าม โดยมีผู้เล่นซีเนียร์เพียง 11 รายที่พลาดการลงสนามอย่างน้อย1เกม รวมเป็นจำนวนเกมที่พลาดไปแค่ 129 นัดเท่านั้น โดยโจโกเมส 24 นัด คอนเนอร์แบลลี่ 19 นัด ซึ่งเป็น 2 ผู้เล่นที่พลาดการลงสนามมากที่สุด ที่น่าสนใจคือตลอด 2 ฤดูกาลก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลต้องเสียนักเตะจากอาการบาดเจ็บรวมกันสูงถึง 670 นัด แต่ในฤดูกาลนี้มีผู้เล่นซีเนียร์ถึง 11 รายที่ไม่พลาดการลงสนามเนื่องจากอาการบาดเจ็บเลยแม้แต่เกมเดียว ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ไม่ใช่เรื่องของโชคช่วย แต่เป็นผลพวงมาจากการทำงานอย่างหนัก และเป็นระบบของโรเบนปีเตอร์ หัวหน้าโค้ชทางด้านสมรรถภาพร่างกายของทีมชุดใหญ่ ซึ่งมีสถิติการดูแลความพร้อมของผู้เล่นได้อย่างน่าประทับใจ โดยมีอัตราความพร้อมของผู้เล่นสูงกว่า 90% ตลอดช่วงเวลาที่ทำงานร่วมกับสล็อตที่เฟเยนวร์ด ทั้งคู่ขึ้นชื่อเรื่องการใส่ใจในทุกรายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการหลับนอน โภชนาการ และโปรแกรมการฝึกซ้อม สล็อตเคยกล่าวถึงประเด็นนี้ในช่วงต้นฤดูกาลไว้อย่างเฉียบคมว่า ถ้าคุณคิดว่าการบาดเจ็บเป็นเรื่องของโชคดีหรือโชคร้ายเท่านั้น เราก็คงโชคดี แต่เราพยายามที่จะเชื่อมั่นในข้อเท็จจริงที่เราพยายามป้องกันพวกเขาด้วยวิธีการทำงานบางอย่าง ผมไม่มองว่านั่นคือโชค ผมมองว่านี่คือประการแรก นักเตะอาชีพชั้นนำของเราทุกคนทำทุกวิถีทางเพื่อให้ฟิตสมบูรณ์ ประการที่ 2 คือสิ่งอำนวยความสะดวกที่ยอดเยี่ยมและทีมงานที่ยอดเยี่ยม ผมหวังว่าเราจะทำสิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่แค่โชคเท่านั้น แต่เป็นการทำสิ่งที่ถูกต้องด้วย การลดจำนวนผู้เล่นบาดเจ็บลงได้อย่างมหาศาล จึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลโดยตรงต่อฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอ และเป็นรากฐานสำคัญสู่บัลลังก์แชมป์พรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้อย่างแท้จริง โดยสถิติของผู้เล่นลิเวอร์พูลบาดเจ็บนะครับในฤดูกาล 2024-2025 ที่พลาดเกมไปมีดังนี้ โจโกเมสพลาดไปทั้งหมด 24 เกม คอนเนอร์แบดลีย์พลาดไปทั้งหมด 19 เกม ดีโก้โจต้าพลาดไป 15 เกม อาริซงเบเกอร์พลาดไป 15 เกม ปาเดริโกเกียซ่าพลาดไป 14 เกม ฮาวิเอเลียตพลาดไป 14 เกม อิบราฮิมาโกนาเต้พลาดไป 8 เกม เทนอเล็กซานเดอร์โนพลาดไป 7 เกม คอนตาสมิกัสพลาดไป 6 เกม เคอร์ติสโจนพลาดไป 4 เกม และโคดี้กโปพลาดไป 3 เกม ฮือฮาอาลิซงเคียงข้างราฟินญาอดีตเป้าหมายหงแดงโผล่ชมเกมที่บราซิลส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่า ภาพเดียวสะเทือนอาลิซงเบเกอร์นะครับนายทวันลิเวอร์พูลและราฟินญาแนวรุกบาร์เซโลนาซึ่งเป็นอดีตเป้าหมายหงแดงถูกจับภาพร่วมเฟรมขณะชมเกมโคปาลิเบอร์ตาโดเรสที่บราซิล กระตุ้นต่อมแฟนบอล The Kop อีกครั้งเมื่ออาลิซงเบเกอร์ยอดผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลถูกจับภาพได้ว่ากำลังใช้เวลาช่วงพักผ่อนปิดฤดูกาลเคียงข้างกับราฟินญาแนวรุกทีมชาติบราซิลของบาร์เซโลนา ซึ่งเคยตกเป็นอดีตเป้าหมายเสริมทัพคนสำคัญของหงแดงอย่างหนักหน่วง โดยทั้งคู่ได้เดินทางไปชมเกมฟุตบอลโคปาลิเบอร์ตาโดเรสในเมืองปอร์ตูอาเรเกประเทศบราซิลเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ภาพดังกล่าวเกิดขึ้นในแมตช์ที่อินเตอร์นาซิอองนาวสโมสรบ้านเกิดของอาลีซงเปิดบ้านต้อนรับเกมเยือนของบาเฮีย ซึ่งนายทวันในวัย 32 ปีผู้ใช้เวลาถึง 14 ปีกับอินเตอร์ทั้งในระดับเยาวชนและทีมชุดใหญ่ได้รับการต้อนรับกลับคืนสู่เหย้าอย่างอบอุ่นขณะที่ราฟินญาแม้จะไม่เคยลงเล่นกับอินเตอร์นาซิอองนาวโดยเขาเคยอยู่กับวิตอเรียก่อนไปยุโรป แต่ก็เกิดที่เมืองปอร์ตูอาเลเกรและล่าสุดก็เพิ่งออกมาให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับความสนใจของบาร์เซโลนาที่มีต่อลุยดิอาร์ตปีกตัวเก่งของลิเวอร์พูล การปรากฏตัวร่วมกันของทั้งสองซูเปอร์สตาร์ชาวบราซิลเกิดขึ้นหลังจากทั้งคู่ต่างผิดหวังจากศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ที่ฤดูกาลนี้เพิ่งจบลงไปโดยบาร์เซโลนาของราฟินญาพ่ายต่ออินเตอร์มิลานในรอบรองชนะเลิศอย่างน่าเสียดายส่วนลิเวอร์พูลของอลิซงเบเกอร์ก็จอดป้ายเพียงแค่รอบ 16 ทีมสุดท้ายด้วยในเมืองของปารีสแซงต์แชร์แมง เมื่ออลิซงกลับมารายงานตัวกับลิเวอร์พูลในช่วงสัปดาห์นี้เขาจะต้องพบกับการแข่งขันอย่างตำแหน่งตัวจริงที่เข้มข้นขึ้นเมื่อสโมสรได้คว้าตัวจอร์จี้มามาร์ดาชิวิลี่ผู้รักษาประตูทีมชาติจอร์เจียเข้ามาเสริมทัพนั่นทำให้เควิน เคโลเฮอร์นายทวารมือสองคนปัจจุบันคาดว่าจะต้องมองหาลู่ทางการย้ายออกจากทีมเพื่อโอกาสในการลงสนามเป็นตัวจริง โดยมีความว่าเบรนฟอร์ดและเลเวอร์คูเซ่นที่มีเอริกเทนฮากคุมทัพให้ความสนใจอย่างไรก็ตามท่ามกลางข่าวลือเรื่องการย้ายไปโกยเงินในลีกซาอุดิอาระเบียของอาลีซงได้เคยยืนยันเมื่อปีที่แล้วว่าเขายังคงมีความสุขดีและต้องการเคารพสัญญาฉบับปัจจุบันกับลิเวอร์พูลซึ่งจะหมดลงเมื่อปี 2027 แม้จะยอมรับว่าข้อเสนอค่าเหนื่อยมหาศาลเป็นสิ่งที่น่าสนใจอยู่บ้างแต่ย้ำชัดว่าไม่ใช่ตอนนี้ ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาสำหรับเรื่องนั้นแฟนหงส์คงต้องจับตาสถานการณ์ของนายทวารมือหนึ่งรายนี้กันต่อไป นี่คือสรุปการลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ 1 มิถุนายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ